พี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะครับ วันนี้เราจะทำการนะครับกรีดยางนะครับ ให้ดูว่าหลังจากการที่เราใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามของเรานะครับ ใส่ไปแล้วเนี่ยประมาณสองเดือนนะครับ วันนี้เรามาลงพื้นที่กันนะครับ แล้วได้ น้ำยางเป็นยังไงวันนี้ช่วงเวลากี่โมงครับตอนนี้
โอ้สามโมง
สี่โมงนะครับสี่
สี่โมงเช้า
สี่โมงสิบห้า
โมงเช้า
ประมาณสี่โมงเช้านะครับ
สี่โมงเช้า
ว่า หลังจากการใส่ปุ๋ยไปแล้วเราจะมาลองกรีดดูกันว่าตอนนี้กรีดช่วงสี่โมงเช้านะครับแดดกำลังเปรี้ยงๆเลยนะครับก็คือใส่ปุ๋ยของเราก็คือปุ๋ยหกสามสามก็คืออินทรีย์เจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับ อินทรีย์พันธุ์หกสามสามของบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่น เดี๋ยวจะให้คุณพ่อสุบรรณเนี่ยลองกรีดยางให้ดูว่าน้ำยางเนี่ยมันออกดียังไงอันนี้ยังไม่ทันทดลองกรีดเลยนะครับแค่เอาไม้เขี่ยๆน้ำยางก็ออกแล้วนะครับแต่จะให้พ่อสุบรรณทดลองกรีดดูว่าน้ำยางจะออกดียังไงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทดลองเลยอ่ะคุณพ่อทดลองกรีดยางหน่อยนะครับอ่ะซูมเข้ามาใกล้ๆครับกล้องครับค่อยๆซูมนะครับ
ครับ ครับครับ
กล้องมาถ่ายตรงนี้
วิธีกรีดยางนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
กล้องมาถ่ายตรงเขากรีดยางนี่เร็ว
นะครับ
เอากรีดยาง
อ่า
ให้ได้ภาพ
ครับหน้าที่อย่างนี้ครับกรีด
อ่า อ่า
จะได้แจ่มๆนะใกล้ๆ
ยาง
อ่า
เออ
อืม
อ่า
ไปงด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 
อ่า
ไปงด
อ่า
อืม
อันนี้ออกไปก่อน
โอ้บางบาง
อ่า
บางมากเลย
แล้วเดี๋ยวให้พ่อกรีดแบบให้มันน้ำออกเลยอีกทีหนึ่ง
เอาให้น้ำออก
อ่ากรีดแบบเอาน้ำออกเลยครับ
หยิบน้ำบอกเข้า
อ่า อ่าโอเคนะครับ
อืม
ที่ที่กรีดจริงเลยครับนั่นเห็นไหม เห็นไหมเปลือกนิ่มกรีดง่ายนะครับลากเบาๆนะครับก็โอเคแล้วนี่แหละครับวิธีกรีดยางนะครับเห็นไหมครับน้ำยางเริ่มออกวันนี้เรากรีดช่วงสิบโมง
อืม
ทดลองกรีดกันแต่ช่วงแรกเนี่ยนะครับก็เอาไม้ไปเขี่ยนะครับไม่ได้กรีด
หย่อนไหลเร็วขนาดโปโป
มันก็มีน้ำยางออกนะครับ
นี่ดูดูนี่
สุดยอด
เออ
น้ำ
สุดยอด
มันอะไร
อืม
นี่น้ำ
ปอกปอก
เห็นครับ
ยาง
ปอกเลย
นี่ครับเห็นไหมครับน้ำยางออกดีไหมครับ
เมะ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 เลย
โอ้ไหลเร็ว
สังเกตการลากนะครับ
อ่า
วิธีกรีดการลากเนี่ยไม่ต้องลงแรงมากแค่กรีดเบาๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องกรีดลึกมากตรงนี้นะครับทำให้น้ำยาง นะครับมีเปอร์เซ็นต์ดีน้ำหนักดีแล้วก็ออกเต็มมีดออกเต็มหน้าเลยสังเกต
เอาเอาลง
นะครับ
น้ำยาง
การที่ผมลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะให้เขากรีดดูก่อนใช้แล้วหลังใช้เหมือนกันนะครับแต่บางสวนเนี่ยกรีดเหมือนกันแต่ว่าน้ำยางจะออกแบบขาดใบมีดแต่นี่ออกเต็มนี่เรากรีดช่วงสิบโมงกว่าเกือบห้าโมงเช้านะครับก็ได้น้ำยางแบบนี้ นะครับนี่คือผลผลิตของปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามของคุณพ่อสุบรรณ
เป็นหนาแล้ว
นะครับ ก็อยากให้คุณพ่อ ฝากทิ้งท้ายกับพี่น้องเกษตรกรนิดนึงนะครับว่า ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวของเราแล้วประทับใจยังไงครับฝากพี่น้องเกษตรกรทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมก็อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราเนาะและก็สมาชิกชาวสวนยางด้วยกันครับเออผมได้ใช้ปุ๋ย อินทรีย์พันธุ์ หกสามสาม
ครับ
ครับ มันได้ผลผลิตดีครับ ดูน้ำยางครับ ดูน้ำยางผมที่ย้อยครับ
ครับ
ครับ ยางขนาดของผมนี้แค่สี่มีดครับสี่มีดยางของผมแค่สี่มีดครับ ก็เต็มเต็มถ้วยแล้วครับ
สี่มีด
ถ้วย ถ้วยขนาดใหญ่เสียด้วยนะครับถ้วยขนาดใหญ่ครับถ้วยขนาดใหญ่
ถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เป็นถ้วยใหญ่ด้วยนะครับตอนนี้น้ำยางก็กำลังไหลนะครับ
อ่าครับเป็นเป็นเป็นถ้วยใหญ่ด้วยนะครับ
เออซุปเปอร์
อ่า
สี่มีดก่อนที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเรานี่กี่มีดครับถึงจะเต็มโปะ
ครับสี่มีดขนาดนี้นะครับ แต่ก่อนถ้าเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยตัวนี้ประมาณสักหกมีดเจ็ดมีดครับถึงจะ
หกถึงเจ็ดมีดถึงจะเต็ม
ครับ ครับ
แต่นี่เหลือมาสี่มีดเต็ม
ครับสี่มีดเต็มครับ
ลูกหลานอย่าบังเพิ่นเด้อเพิ่นถ่ายอยู่นะลูก
ครับ โอ้สี่มีดเต็ม
สี่มีดเต็ม
อ๋อก็ถือว่าประทับใจในผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ ถือว่าประทับใจ
ผมถามนิดนึง พี่น้องเกษตรกรทั่วไปที่เขาถามผมเขาบอกว่า ปุ๋ยมันยี่สิบห้ากิโลกระสอบมันเล็ก
ครับ
มันน้อยกว่าปุ๋ยเคมี
ครับ
เมื่อก่อนพ่อตัดสินใจเนี่ยมาใช้เนี่ยพ่อมีความคิดที่ระหว่างยี่สิบห้ากิโลกับห้าสิบกิโล พ่อตัดสินใจยังไงครับถึงมาใช้ปุ๋ยนี้
อ๋อ
บวกลบคูณหาร
ครับ
เรื่องไอการใช้ปุ๋ยนะผม ไอไม่ไม่ได้คิดปริมาณครับไม่ได้คิดว่าปริมาณปุ๋ยไอตัวนั้น
ห้าสิบกิโล
ไอห้าสิบกิโลหรือตัวไอไหนหกสิบกิโลผมก็ไม่ว่าผมคิดว่าปุ๋ยตัวไหน
ครับ
มีคุณภาพผมเอาคุณภาพครับ
ครับครับ
คุณภาพถึงจะมี เนื้อปุ๋ยแค่ยี่สิบห้ากิโล
ครับ
แต่ผมคิดว่า เอาคุณภาพปุ๋ยเป็นหลักครับ
ครับ คุณภาพปุ๋ยเป็นหลัก
ครับเอาคุณภาพปุ๋ยเป็นหลักอย่างอย่างอย่างที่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 เห็นนี่ครับนี่น้ำยางของผมครับขนาดปุ๋ย ยี่สิบห้ากิโลครับปุ๋ยยี่สิบห้ากิโลครับปุ๋ยยี่สิบห้ากิโลเนี่ย
ตัวหนึ่งสอบ
ดูน้ำยางผมนี่นะครับผมใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ นี่ใส่ปุ๋ยตัวนี้
ครับ
เท่าห้าเท่ากับห้าสิบโลเลย
อืม
ครับ
อืมแต่นี่ก็คือกรีดรอบสองแล้วนี่เราลองทดลองกรีดให้กันดูนะครับก็คืออยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรทางบ้านว่าวันนี้นะครับ
หลายกว่าหาโลแล้ว
ความแตกต่าง ระหว่างปุ๋ยของบริษัทจอยคอยกับปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปนะครับของเรายี่สิบห้ากิโลก็จริงนะครับแต่เป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเติมเต็มนะครับไม่มีสารเติมเต็มนะครับแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสูตรบางคน สงสัยว่าสูตรตรงนี้ทำไมมันน้อยเราเอาปริมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับแต่ถ้าเป็นห้าสิบกิโล มันก็สูตรตรงนี้ก็ต้องเพิ่ม วันนี้เราทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย สะดวกสบายในการขนย้ายนะครับแล้วยี่สิบห้ากิโลเป็นเนื้อปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเติมเต็มอย่างที่ผมบอกแต่ลองเปรียบเทียบดูซิว่า เวลาหว่านปุ๋ยของเราเนี่ยหว่านปุ๋ยไปปุ๊บมันจะละลายทั้งหมดแล้วไม่มีสารตกค้างหรือว่า เวลาหว่านปุ๋ยไปเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปหรือปุ๋ยที่เคยใช้สังเกตดูมันจะละลายไม่หมด อันนี้ไม่ได้โจมตีแต่ในฐานะผมก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันแล้วก็ทดลองใช้ปุ๋ยตัวนี้มาแล้วก็ใช้ปุ๋ย ยี่ห้ออื่นมาไม่ต้องเอ่ยชื่อก็แล้วกันมานานเหมือนกันแต่วันนี้ ผมได้ทดลองแล้วก็เห็นผลกับตัวเองก็เลยขยายตลาดแล้วก็มาบอกต่อกับพี่น้องเกษตรกรตรงนี้มีความประทับใจเอาเป็นว่าปุ๋ยของบริษัทจอยคอยหนึ่งลดต้นทุน สองเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วยัง ใช้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องมีเงินปันผลคืนกับให้กับพี่น้องเกษตรกรในการซื้อปุ๋ยแต่ละครั้งด้วยถ้าเป็นแบบนี้คุณพ่อคิดว่าดีไหมครับ
ดีครับ
อ่านะครับก็ผมเองก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุบรรณแล้วก็ทีมงานคนไม่ธรรมดาของเราที่ได้มาลงพื้นที่ถ่ายทำนะครับ สวนยางของคุณพ่อสุบรรณที่อำเภอบึงโขงหลงในวันนี้เราก็จะติดตาม ถ่ายทำวิดีโอแต่ละรอบอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับในการถ่ายทำตรงนี้ นะครับในการถ่ายทำวิดีโอครั้งนี้เป็นครั้งแรก
โอ้
เราก็จะติดตามตอนต่อไปแล้วก็
จับไว้
วันนี้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเดินทางมากันสองวันแล้วก็ลงพื้นที่กันวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณ ผู้ที่แนะนำนะครับ พ่ออินนะครับคุณพ่ออินที่ได้แนะนำก็ให้พ่อสุบรรณมาใช้ปุ๋ยอีกทีหนึ่งตอนนี้สายเข้าสงสัยจะสั่งปุ๋ยเพิ่มนะครับก็ยังไม่ค่อยว่างอะไรก็โอเคนะครับวันนี้เรา ก็ต้องขอกล่าวคำว่า จากลากันเพียงแค่นี้ติดตามตอนต่อไปช่วงคนไม่ธรรมดาพาลุยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ